ศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนี้นะครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้แปดคู่นะครับแปดคู่สวยๆเลยช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ช่วงที่สองถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport นะครับใครยังไม่มีแอปรีบโหลดเลยนะครับดูในแอปดีเลย์แค่สองวิเหมือนดูในเวทีเลยวันนี้นะครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้สวยๆเลยคู่เอกนะครับคู่เอก จะเป็น ช่วงแรกนะครับคู่เอกช่วงแรกบุญชูสอบุญมีฤทธิ์เจอกับพายพยัคฆ์สอสมหมายนะครับอ่าฮะแล้วก็คู่ที่หนึ่งนะฮะผมมีข้อมูลคู่ที่หนึ่งมาให้มิรักแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ฟังกันนะครับคือเดนลำปาวปอขนส่งยิมนะครับเจอกับโซระบ้านแลมบ้านะครับมวยคู่นี้ชกกันที่เวทีมวยภูธรนะครับที่พัทยานะครับเบียดเอียดอาร์ตเลยนะครับเดี๋ยวมาฟังข้อมูล กันนะครับคู่ที่สองครับช่วงแรกนะครับ เจ้าเพชรรัตภูมิลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับเจอกับ เจ้าสองชาติสีโอปอนะครับคู่ที่สามรองคู่เอกครับปตักเอกชินบีมวยไทยเจอกับหยกขาวเอ่อเจอกับชาละวันหยกขาวมวยไทยยิมโอ้โห นะฮะมวยหลายคู่จำไม่ได้พูดสลิ้นรัวเลยนะฮะวันนี้นะครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่ช่วงแรกนี่อัดแน่นมากๆนะครับน่าดูมากๆเลยนะครับ ครับสวัสดีมิรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านนะครับอยู่กับผมอย่างเช่นเคยหมัดเด็ดมวยไทยบายโอโคราชนะครับวันนี้ครับศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้แปดคู่ช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ช่วงที่สองถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport นะครับใครยังไม่มีข้อมูลมวยใครยังไม่มีกลุ่มฟังหูฟรีนะครับแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับ พร้อมใจหาข้อมูลและก็บริการเอาใจแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลมวยอัปเดตวันต่อวันไม่ว่าจะเป็นฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับวันนี้ครบถ้วนกระบวนความอย่าลืมนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี แค่คุณแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับคุณก็ได้รับเสื้อสวยๆนะครับจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับครบถ้วนกระบวนความนะครับสี่คู่แรกช่อง True for You วันนี้นะครับมาว่ากันที่คู่ที่หนึ่ง นะครับ เด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะครับเจอกับเจ้าโซระบ้านแลมบ้านะครับวันนี้นะครับคู่นี้เคยชกกันมาแล้วที่เวทีมวยภูธรนะครับที่พัทยานะครับคู่นี้ผมอยู่ข้างเวทีเลยสมาชิกมวยคู่นี้เบียดเอียดอาร์ตกันตลอดนะครับสามยกนะครับพอยกสี่นะครับยกสี่ชิงจังหวะเจ้าโซระบ้านแลมบ้ากระชากเหลี่ยมครั้งเดียวนะครับคือทีมงานบ้านแลมบ้าเป็นผู้จัดนะครับพอกระชากเหลี่ยมนิดเดียวนะครับเสียทรงหรือล้มนะครับครั้งเดียวนะครับกลับมาโซระมาเป็น ตัวต่อนะครับยกห้าก็เลยชกสบายกลายเป็นแบบว่า สไตล์ว่าบ้านใครบ้านมันนะครับแต่ในสายตาผมนะครับผมมองดูวันนั้นเจ้าเด่นลำปาวไม่แพ้นะครับชิงจังหวะชิงฝีมือกระดูกการผ่านเบอร์มวยเด่นลำปาวดีกว่าด้วยนะครับโซระเป็นมวยที่ออกอาวุธแต่ว่าติดถอย นะครับติดถอยซะซะส่วนใหญ่นะครับวันนี้ส่วนตัวนะครับถ้าเด่นลำปาวเป็นรองหน้ารองมากๆยังไงก็ซื้อขายได้อย่างแน่นอนนะครับคู่ที่สองครับช่อง ทู ฟอร์ ยู เด่นรัตภูมิ ลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันนะครับซ้อมอยู่กับ พี่กุ้งคมเพชรลูกพระบาทนะครับขุนเข่าระเบิดหินนะครับพี่กุ้งสอนมวยเทนมวยนี่ทรงเดียวกันกับตัวเองชกสมัยก่อนเลยนะครับเข่าในบูดุดันนะครับสองชาติสีโอปอต้นๆนี่มีหมัดมีศอกปลายๆนี่เหี่ยวนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายหมวดสีโอปอที่บางปะกงฉะเชิงเทรา นะครับวันนี้เจ้าสองชาติหรือว่ารถเหล็กสิทธิ์กำนันตุ้มนะครับเป็นมวยต่างชาตินะครับเป็นมวยจากเขมรกัมพูชานะครับต้นต้นนี่เสียวหน่อยนะเด่นรัฐภูมิอย่าพลาดโดนหมัดโดนศอกเจ้าสองชาติก็แล้วกันนะครับไปปลายยังไงเด่นรัฐภูมินี่น้ำเลี้ยงหน้าเสือตัวเงินดีกว่าทุกอย่างนะครับวันนี้นะฮะผมมองดูเจ้าเด่นรัฐภูมินี่จะกินไปปลายต้นต้นเสียวหน่อยนะครับสมาชิกนะครับมาว่ากันคู่ที่สามครับปตักเอกชินบีมวยไทยเจอกับชาละวันหยกขาวมวยไทยยิมนะครับชาละวันเก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีนะฮะเจอสิงห์เหนือเสือใต้มาหมดแล้วนะครับเจ้าปตักเอกชินบีมวยไทยเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันนะครับดื้อมากๆปตักเอก นะครับชาละวันเหลี่ยมแพรวพราววันนี้ครับส่วนตัวนะฮะผมชอบไปที่เจ้าชาละวันหยกขาวมวยไทยยิม นะฮะผมมองดูเหลี่ยมตัวเจ้าชาละวันนี่จะดูดีกว่านะครับจังหวะชิงจังหวะชนะจังหวะเข้าโกนะครับจังหวะเป็นตัวชนะนี่ดูดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับปิดท้าย คู่เอกช่วงแรก บุญชูสอบุญมีฤทธิ์นะครับเจอกับพายพยัคฆ์สอสมหมายพายพยัคฆ์สอมาตุนิน นะครับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์นี่ก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์เดิมสูงยาวเข่าดีเป็นมวยเอกของพี่ดอนสุราชอีกหนึ่งตัวนะครับปะทะเบอร์มวยดีใช้ได้นะครับพายพยัคฆ์นี่เข่าในเหนียวแน่นบูดุดัน แต่ว่าคางเปาะเวลาโดนอาวุธหนักๆนี่ ชอบจะยอมอยู่เรื่อยนะครับเจ้าพายพยัคฆ์นะฮะเจ้าบุญชูการยืนระยะมวยนี่ผมมองดูดีกว่านะครับ ชอบไปที่บุญชูสอบุญมีฤทธิ์นะครับนี่คือสี่คู่แรกนะครับศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะฮะ มาต่อกันช่วงที่สองครับช่วงที่สองถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport นะครับอีกสี่คู่นะครับคู่ที่ห้าในรายการนี่เป็นมวยต่างชาติเลย เอ่อเป็นมวยต่างชาติเลยนะครับยูรุกินะครับ เบเวอรี่ยิมนะครับเจอกับอินโดสอกิจลุ่งโลดนี่ก็ต่างชาติกันทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็คู่ที่หกนะครับสี่พลังสอสละชีพนะครับเจอกับเบิร์ดเดนสอนฤมล นะครับคู่ที่เจ็ดรองคู่เอกช่วงสุดท้าย นะครับ สิงห์ดำสิงห์อาชาหรือว่าสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตังนะครับเจอกับเพชรงามโชห้าพยัคฆ์นะครับปิดท้ายคู่เอกแม็กภูเก็ตไฟขับเจอกับอิทธิพรเล็ก ชูซับเล็กต่ออิทธิพรนี่คือสี่คู่สุดท้ายถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport ใครยังไม่มีแอปรีบโหลดนะจ๊ะรีบโหลดเลยนะครับรีบโหลดไปเลยนะครับดูในแอป delay แค่สองวิเหมือนดูในเวทีนะครับใครยังไม่มีข้อมูลมวยก็ add ไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับบอกว่าโอโคราชมาแนะนำมานะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับค้นหาข้อมวยข้อมูลมวย นะครับข้อมูลมวยมาให้ท่านไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนพิเศษสุดๆเอาใจแฟนหมัดแฟนมวยนะครับฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับคู่ที่หนึ่งช่วงที่สองยูรุกิเบเบอรี่ยิมนะครับเจอกับอินโดสอกิจลุ่งโลดนะครับอินโดสอกิจลุ่งโลดนี่ฟิตซ้อมอยู่กับครูกิจ ที่ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการช่วงนี้ครูกิจนี่นำมวยต่างชาติเข้ามานะครับครูกิจนี่เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนบางบ่อวิทยานะครับ สร้างค่ายมวยมานานแล้วนะครับตั้งแต่ต่อยรุ่นนทรงนุ่นนะครับแล้วนำชาวต่างชาติมาฟิตซ้อมมาเรียนมวยจนได้ส่งเข้ามาในศึก กลุ่มพลังใหม่นะครับวันนี้น่าติดตามมากเจ้าอินโดสอกิจลุ่งโลดนะครับ คู่ที่ห้าผมชอบไปที่เจ้าอินโดนะครับ คู่ที่หกครับหรือว่าคู่ที่สองช่วงที่สองนะครับสี่พลังสอสละชีพเจอกับเบิร์ดเดย์สอนฤมลมวยคู่นี้ นะครับสี่พลังบูดุดันหัวจิตหัวใจดีปะทะเบอร์มวยมาเยอะ นะครับเบิร์ดเดย์สอนฤมลอาวุธคมหนักแรงนะครับแต่ไปปลายไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ส่วนตัวเลยส่วนตัวผมชอบเข่าในเหนียวแน่นนะครับ ลูกศิษย์ขุนเข่าระเบิดหินครับสี่พลัง สอสละชีพนะครับผมมองดูกินกันปลายๆนะครับเบิร์ดเดย์นี่ฝีมือสมอง ไอ คิว มวยนี่ดีนะครับแต่ว่าเวลาโดนบทโดนบี้เนี่ยชอบหมดแรงนะครับคู่นี้นะครับใส่ไปที่สี่พลังสอสละชีพ นะ รองคู่เอกหรือคู่ที่สามช่วงที่สอง นะครับเจ้าสิงห์ดำสิงห์อาชานะครับหรือว่าสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตังนะครับเจอกับเพชรงามเกียรติกำพลหรือว่าเพชรงามชห้าพยัคฆ์ นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ชห้าพยัคฆ์ลำลูกกานะครับกับเสียชายนะครับมีเทรนเนอร์ก็พี่มะละกอสอทศพลสี่คิงเกียรติพญาไทยนะครับโอ้โหยอดเทรนเนอร์ทั้งนั้นนะครับค่ายเสียชายตอนนี้กำลังโอ้โหสดๆนะครับหลายคนเลยนะครับโดยเฉพาะน่าติดตามมากเจ้าเพชรไดมอนด์นะฮะโอ้โหเห็นตั้งแต่เด็กๆนะครับโตขึ้นมาเก่งเป็นยอดมวยทางกลุ่มพลังใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับสิงห์ดำสิงห์อาชาเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันนะครับเป็นทหารอยู่ทางใต้นะครับเป็นทหารอยู่ทางใต้นะครับบูดุดันหัวจิตหัวใจดีเพชรงามเกียรติกำพลนะครับฝีมือสมอง ไอ คิว มวยนี่ดี นะครับแต่แรงปลายไม่ค่อยดีเวลาหมดเวลาไปหมดไปไม่ลามาไม่ไหวเหมือนกันนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่การยืนระยะยาวๆนะครับของสิงห์ดำสิงห์อาชานะครับเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันไม่โดนหมัดโดนศอกยังไงก็สดใสแบเบอร์ นะครับปิดท้ายท้ายสุด มวยยักษ์ใหญ่ครับแม็กภูเก็ตมวยไทยนะครับเจอกับชูซับเล็กต่ออิทธิพลนะครับชูซับเล็กนี่เป็นระดับแชมป์อ้อมน้อยเลยนะครับระดับแชมป์อ้อมน้อยเลยวันนี้เจอกับมวยฝรั่งต่างชาตินะครับ เข่าในเหนียวแน่นบูดุดันนี่ชูซับเล็กนะครับฝีมือสมอง ไอ คิว มวยทางมวยไปก่อนนี่เข้าไปที่เจ้าชูซับเล็กไม่เสียเปรียบอย่างแน่นอนนะครับวันนี้สี่ตัวช่วงที่สองปิดท้ายท้ายสุดนะครับตัวที่หนึ่งชอบไปที่อินโดตัวที่สองสี่พลังนะครับตัวที่สามนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าสิงห์ดำสิงห์อาชาปิดท้ายท้ายสุดนะครับ ชูซับเล็กต่ออิทธิพรนี่ครบถ้วนกระบวนความมวยแปดคู่ของทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้แปดคู่เลยนะครับช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง true for you ช่วงที่สองแอป Go Sport นะครับใครยังไม่มีแอปรีบโหลดเลยนะครับใครยังไม่มีกลุ่มข้อมูลมวย add ไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับบอกว่าโอโคราชแนะนำมาทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยค้นหาข้อมูลมวยมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนพิเศษสุดครับฟังลายเสียงฟรีจากทีมงาน หมัดเด็ดมวยไทยเฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ